เริ่มเหมือนกันเลย มือซ้ายจะเป็นตัวหลักที่ถือ ริบบิ้นตัว ด้านตั้น ม้วนอย่างนี้นะคะสองรอบ ด้านขวา เริ่มก็คือ ข้าม ลอด แบบนี้ แล้วก็ อันนี้ลอดอันนี้ก็ต้องข้าม แล้วก็ลอด จากนั้นหงายมือ หงายมือ หงายมือแล้วก็ ข้ามลอด ดึง คว่ำมือนะคะ ลอด แล้วก็หงายมือ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ตัดเลยก็ได้ อย่างนี้นะคะ ระหว่างดึงยังไม่เสร็จ เราก็ใส่ เหรียญโปรยทาน เมื่อเลือกแล้วด้านหน้านี้ตรงนี้จะแบนๆสามเหลี่ยม พอจับวางปุ๊บจะเห็นด้านหลังจะเป็นเหมือน ก้นโด่งๆนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจับ แบบนี้นะคะอันนี้เป็นด้านก้น จับริบบิ้นให้เสมอกัน โค้งไปด้านหลังแบบนี้ จับปลายขึ้นมา ง่ายๆทำเป็นหัวนะคะ สอด แบบนี้ เป็นหัวละ แล้วก็ดึง เสร็จแล้วค่ะ ดึงเบาๆก็พอ แบบนี้ เป็นกระต่ายแล้วเป็นหัวแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำหู ทำหูเนี่ย ก็คือได้หลายแบบ ถ้าแบบนี้หูค่อนข้าง ความยาวโอเค พอดีแล้ว เราก็ตัดแต่งเลย ให้เป็นรูปหูนะคะ จากนั้นก็ ตรงนี้มันจะไม่ทื่อๆแบบนี้ เราจับบิดหน่อยก็ได้ค่ะ บีบลงไปนิดนึง บีบโคนนะคะ ทั้งสองข้าง แบบนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ดัดหูนิดนึง ดัดหูตกตก โค้งๆนิดนึง ตามใจชอบถ้าอยากให้มีหนวด ใช้กรรไกรเล็กๆนะคะ ตัดตรงด้านข้างนี้ ออกมา แบบนี้ แล้วก็ดัดหนวดมานิดนึง นี่ กระต่ายต้องมีหนวดใช่ไหม และอีกด้านหนึ่งก็ตัดเหมือนกัน ตัดจากตรงนี้ ริมตรงนี้นะคะ